เออสวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นว่าวนะครับ ซึ่ง จุดตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดสถานที่ท่องเที่ยวแลนด์มาร์คจุดใหม่นะครับของ บ้านกองต่อนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแคมปิ้งตรงนี้นะครับ นี่นะครับคาเฟ่อยู่ตรงนู้นตอนนี้กำลังซ่อมอ่าและก็ปรับปรุงเตรียมความพร้อมสถานที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เรามาเที่ยวก็เลยลองเล่นว่าวนะครับ วันนี้ปลามากี่ตัว เอ่อนู่นว่าวตั้งอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อน อ่านี่ปลาว่าวอะไรมาบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ลายธงชาติ ลายธงชาติลาว อินโดนีเซีย แล้วก็ว่าวนกนะครับ นี่มาทดลองเล่นให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า ลมก็พอมีบ้าง เออน้องอยากมาเที่ยว เออมาเลเซียนะครับ มาเลเซีย เออรู้จะขึ้นหรือเปล่านะครับ เลย โอ้ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วโอ้ มาเลเซียนะครับขึ้นนะครับขึ้นดีด้วยนะครับ แต่ว่า ไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนตัวใหม่กันบ้างนะครับ นี่ประเทศอะไรประเทศอะไรนี่ มาเลเซีย เออมีน้องมากวนด้วยวันนี้เออจะวางว่าวด้วย เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น ประเทศลาวบ้างนะครับ ประเทศลาว นี่คือว่าวหัวใจนะครับ ประเทศลาว อืมนี่คือว่าวหัวใจประเทศลาวนะครับ จะขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน เอา มาเลย โอ้ประเทศลาวนะครับ ประเทศลาวขึ้นไปแล้ว โอ้โห ขึ้นดีมาก โอ้ โอ้โหจะไปกินต้นเอาเอาเอา เอา ค้าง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  อ๋อค้างแล้วตอนนี้ อ๋อติดอยู่นิดเดียวดึงเลย ดึงเลย อ๋อติดอีกแล้วติดอีกแล้ว อ๋อดึงเลยดึง อ๋อจะหลุดหรือเปล่าอ๋อดึงดึง อ๋อปล่อยเลยปล่อย ออกขาดได้แล้วนะครับ ติดบนนู้น เอาลาวไม่ยอมลงมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นว่าวนกอินโดนีเซียนะครับจะขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลย เข้าไป เอา อ๋อเชือกหลุดโอ้เชือกหลุดเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวมาลองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็คือว่าวนกอีกตัวหนึ่งที่เชือกหลุดนะครับ อ๋อมัดใหม่มัดใหม่ น้องก็นั่งเล่นเก็บดินอยู่ นี่นะครับบรรยากาศยาม เย็นนะครับบรรยากาศยามเย็นล้อมรอบด้วยภูเขา นี่นะครับ ดวงอาทิตย์ตกฝั่งโน้นนะครับ ก็จริงๆแล้วก็ลมไม่มีแล้วนะครับแต่ว่าเราอยากมาเที่ยวแล้วก็มาทดลอง เล่นว่าวกันดูนะครับถ้ามา อ่า สักประมาณบ่ายสามอ่าน่าจะโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ พร้อมยัง พร้อมแล้วไปเลย โอ้ เดี๋ยวเรามาแถมอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งว่าวตัวนี้นะครับถือว่าเป็นว่าวตัวแรกในฤดูกาลนี้นะครับที่เราเคยทำตอนนี้ก็ ขาดฉีกหมดแล้วนะครับ เออน้องก็หยิบมาด้วยนะครับอยาก ลองดูว่ามันจะขึ้นอีกไหมนะครับ นี่นะครับว่าวตัวแรกของปีนี้นะครับที่เราทำ เดี๋ยวมาทดลองดูนะครับ เอาพร้อมไปเลย โอ้เออเก้ากองไฟกองไฟ <laughs> เออเออกองไฟนั้นติดอยู่อีกเดี๋ยวไม่เดี๋ยว นะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาลองเล่นให้เพื่อนๆได้ดูนะครับแม้ว่ามันจะไม่มีลมนะครับถึงแม้ ขึ้นนิดเดียวนะครับก็ถือว่าขึ้นนะครับถ้าว่ามีลมดีเราก็จะ ลองมาเล่นให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆเพียงแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ นี่มาอาบน้ำคลองกัน